โทษทีโทษที
เราไม่รู้พี่เราไม่ผิด
เออ วันนี้กูผิดพลาดไปหมดเลย
ตีเลยเหรอ
โอ้โห ลงมาคือค้างเลยไม่ถึงไม่ถึงพื้นดีเลย
เดี๋ยวไม่ขึ้น
อยู่บนเขาอยู่บนเขาบนเขา ลงเลยลงเลยจะจิ้มเลย
ยิงระยะให้ปลั๊กมันแฮกหน่อยอะ
ผมโดดแยกอยู่แล้ว แฮกโดนสองตัว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เขาว่าเขาเขาเขาโดนไฟฟ้าโดนปืนไฟฟ้า
พี่เนท
ปืนไฟฟ้า
เข้าออกเข้าออก ชุบเลย ผมปาสมองแล้ว
ผมแฮกแล้วนะห้าตัว
โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
เขาอ้อมหลังมาพี่ยู
ล้มหนึ่งล้ม
ดี สองคนเลยอ่ะ
เกลียดหรอเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อผม ไม่เป็นไร
มันมีแท็กเดียวเองแท็กเขียว ค้างอีกแล้ว มันค้างอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ลิ เห็นว่า
อยู่ลงได้ลงได้ลงได้โดนระเบิด ดี
โอ้โหพี่ลงมาตายได้แท้
อยู่เยอะสัตว์ตรงนั้นมันก็
ได้มาหนึ่ง อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
เป็นก้อนลง
มันขึ้นไม่ได้
มันต้องเอาหอขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมเสกหอขึ้น
กล่องอันนี้กล่องใครอ่ะ
เฮ้ยเอาของ
เก็บได้เก็บได้เก็บได้ของเก็บได้เก็บได้เก็บได้ ตีเขา
เปิดเจ็บมาก
เดี๋ยวไปหาที่ยิงกัน
มันเป็นตัวมองตรงเสก มันเป็นตัวมองตรงเสกหอมันนั่นไม่ได้
ลงแล้วปักลงแล้ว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 
มัน
สามชาเว้ย
สามชา
น้ำน้ำขึ้นมานี่น้ำน้ำน้
เฮ้ยเอ้าเหี้ย
เจ็บปั๊มเกาะอยู่
ตัวโดดตามผมมา
เอาไปเรียนขึ้นแล้ว
อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงสลิง
ผมขึ้น zipline ไม่ได้
สลิงอ่ะ อยู่ใต้เท้าผมเดี๋ยวผมไม่แต่ปืนพกก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่จบไม่สิ้น
มีใครต้องซื้ออีกปะเนี่ย
ำผม
เดี๋ยวผมซื้อให้พี่น้ำไปพี่น้ำวิ่งไปพี่ ไปแล้ว
พี่รวมปืนไฟฟ้านะปืนไฟฟ้า
ดูว่าซื้อได้สองคนแล้วซื้อได้สองคนแล้ว
อุ้ย
โอ้ยหากิน
หัว
โอ้ยโอ้ยกูโดนแล้วช่วยด้วย
ก็แตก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  ตาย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 
สวยสวยสวย
อันนี้ล่วง
ไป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 
ช่วยทีโอ้
อยู่อยู่
สโมกมองไม่เห็น โอ้โหปืนไฟฟ้าเรียบร้อยกู
ไม่ตายโอ้ย
ตายเฉย
แล้วผมตัวนึงต้อง
เอาหน่อยเอ้ยพี่เนท
โอ้ยไม่ตายบนเขามาร์กแดงมีตัวหนึ่งนะ เป็นตัวพยาบาลพี่เนทหลบมุมนี้ระวังนะ เขายิงได้
เฮ้ย เราดักเราเราดักตามทางเลยดักตามทางเลย
ไป
แต่โทฟี่โทโทฟี่กับระเบิดเก็บ
ตรงกลาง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  ทิศลายทิศลายกลางทิศลายกลาง
อ๋อ
ไอ้เหี้ยป้อม
เฮ้ย ค้างในพ่อมึงแง่ง
มีลิลลี่ด้วย
โอ้ ไปปามีโก้ไป มิตตี้ป่ะมิตตี้ป่ะ เหมือนมิตตี้เลย
เฮ้ยมี เว้ย
โอ้โหแฮกเลย ยิง
โอ้ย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 โอ้โหโอ้โหเรียบร้อย
กูพาตี้มาตายอีห่าเอ้ย โทษทีโทษที
เราไม่รู้พี่เราไม่ผิด
โทษทีพี่ยูผมไม่รู้อ่ะ
ผมสไลด์ไหม
อ๋อ วันนี้กูผิดพลาดไปหมดเลยปาปารวมตังค์น่าจะได้ซื้อปืนแล้วปะ
มีเกาะม่วง
น้ำอยู่ไหนวะน้ำอยู่ตรงกลาง น้ำน้ำเจอที่แกนไต เฮ้ยมีคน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 
เฮ้ยมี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 
โอ้กูเอาอีกแล้วแม่งเอ้ย
โอ้
แต่กับก
โดดไปแลู้วไง
เกิดแต่กับกูแท้
อะไรกันครับเนี่ย
โหแล้วดู
โอ้ยปล่อยกู
ปืนไม่ถือไม่ ปืนโอ้ อ๋อแอตลาสแอตลาสสองตัว
ๆก็แตกหนึ่ง
บักแฮกบัก ในแอดลาสเลย
แฮกแล้ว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 
เอาหลังก่อนเอาหลังก่อน ผมหนึ่ง รอแต่ตัวนั้น
อุ้ย เข้า
หมดหมดหนูนาหมดหนูนาหมดแล้ว
สวยสวยสวย
ดึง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 
ตีหนูนาหมด
รถมารถมา
ได้ยังดึงได้ยัง เล่นพยาบาลเขาเล่นพยาบาล
ให้คุณแค่สอง
พยาบาล เห็นไหม เอ้ยอยู่หน้าผมเลย
โดนครับโดนไฟฟ้าโดนไฟฟ้า สวย สวย
Easy go.